ทีมถอยมาปีนข้างนอกไม่ได้เหรอ อืม
สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
สตรีมทุกวันที่เพจ OR96 ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ลิงก์ช่องจะแปะไว้ใต้ description ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หาไม่เจอให้เข้า Facebook แล้วกดไปตรงช่องค้นหา พิมพ์คำว่า OR96 เว้นวรรคทุกตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะเจอช่องสตรีม อย่าลืมกดไลค์ กดเห็นโพสต์ก่อนของเพจสตรีมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
แล้วน้องคิมก็มีงานเดี๋ยวต้องลงละ
เฮ้ยเฮ้ยยังหน้า
อยากให้ อยากให้พี่ไปปู้ยี่ปู้ยำน้องน็อตเขาเหรอคะ
ข้างบนมีคน วันนี้เหนื่อยเลยไม่รู้เหนื่อยจริง เพลีย
ใช่ไม่เรา stream ดึกด้วยแหละเมื่อวานเราก็พี่ว่าดึกนะเอาจริงๆแล้ววันนี้พี่ก็ไม่ได้นอนกลางวันด้วย
ๆนั่นแหละ
นั่นแหละสิ่งที่เหนื่อยตอนเนี้ยจริงๆทุกคนไม่ได้อู้นะแต่คิมนะอู้
อ้าว ใส่ร้ายเฉย
จริงๆ เอาดาวกี่ดวงวันนี้พี่ไหวเท่าไหร่อะคะเท่านั้นแหละเออ พี่มีใจให้เท่าไหร่ถูกหวยไหมเท่านั้นแหละตอบมา มีใจ พี่มาดานมีใจให้หนูเท่าไหร่อะใส่มาตามดาวเลยครับ อยากโดนดาวกระแทกหน้า <laughs> ไม่อยากจะคิดว่าเอ็มอยู่นี่เนาะ แม่งไม่มีมันก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย
มันเงียบ
เนาะ ไม่มีคนกัดอะ
ๆปกติจะมีคนแหกปากอะ
แหกปากไม่พอนะ <laughs> คอยกัดตลอดด้วย ถ้าตายก่อนก็นั่งพัก เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีคุณอังครับ
โหเกินไปนะคิม
บอทเยอะจัง มันมีคนยิงมาเคาะมาเห็นไหม
ขวาไง
เจ็บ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 
เห็นต้นไม้ไกลๆไหมหินไกลๆนะ
อ๋อหลังก้อนหิน หิน ที่ไม่มีสโคปอะ
ไม่มีสโคปทำไมไม่บอกมีสโคปสี่
เฮ้ยเขาอยู่ บน ก้อนหิน ก็ล่วงไปดิ
อยากได้สโคปสี่จังเลยอ่ะ เพื่อนมีสโคปสี่ให้ยืมหน่อยไหมคะ
สโคปสี่ให้ยืมหน่อยไหมคะ
Watch out!
ล่วงสาม ไม่มีคนมึงโดดตกลงมาไปไหนไม่รู้แล้ว
นี่แทบจะไม่รู้เรื่องแล้วพวกเรา
ฮันแน่แปะล่วง
เนี่ยแต่ความจำนั้นยังตาตึง
เนี่ยแต่ความจำนั้น
มีดวงเดียว
มีดวงเดียว
ในหนูนี่แหละจริงอ่ะโอ้
ในหนูนี่แหละจริงโอ้
โอ้
โอ้
<laughs> หวัดดี
พี่ถูกหวยไหมบอกหนูเท่านั้น
พี่ถูกหวยไหมบอกหนูเท่านั้นพี่ถูกหวยเปล่า
พี่ถูกหวยเปล่า
พี่เปิดไมค์ในเกมทำไม
พี่ขอโทษ
พี่ขอโทษ
<laughs>
ดุทำไมเนี่ย ทุกคนคิมดุหนู ใครเอาขวดสามชิ้น
เออ
น่าจะชอบกันอีกนานไหม
ของฟูเลยนะตรงนี้
พี่ ไม่คาเลยครับผมอะไม่คานะครับ
เฮ้ยมีคนมา เจ็บมากโดนเม็ดเดียว
ตรงไหน เขาหลบตรงไหนอะกำแพงเหรอ
เขาจะขึ้นบ้านแล้ว
อุ้ยเห็นแล้วบ้านหินนี้
ดาดฟ้า
ทีมเข้ากระต๊อบน้อยแล้ว
กระต๊อบน็อก ฮันเน่ บอทก็ไม่เว้นนะบอกเลย
โหดเกินไป
บ้านนี้มีนะ
Watch out!
อย่าหนูอ่านพี่มาดันแป๊บนึง
โอ้โห เฮ้ยโกง
เข้าบ้านนี้แล้วคิม
Marked a location.
มีเหรอ อ๋อเห็นแล้ว
ใช่
คิมจะบาเนตไม่ได้
โอ้เกมขวานิดเดียวเอง
เบอร์หนึ่งดันแล้ว
ไปเพื่อน โดดข้างหลังละหลังบ้านแล้วคิม
ศูนย์หมดแล้วอะ
ใจยิงแล้วหยุดนะแม่งเอ้ย ยิงแล้วนะ ถูกกินอะดิ
ยิงแล้วหยุดใช่ไหม
<chuckles> มันหยุดเองอ่ะว้าย <chuckles> ดูคิมล้อเลียน
อู้ทำไมคนไม่มีกระสุนเขียวเลย คิมได้ชุดพรางแล้วบอกเลยว่าเนียน เนียนกว่านี้อีก
แต่ดรอปลงอ่ะคิม
ไหนหรือ โอ้
อืมทิศเอส
เมื่อกี้มันมีใกล้ๆคิมจะไปเอากัน
ไปดิ แล้วนี่ โอ้ยแสบตาจังเลย
กามีกามีกาปลื้อ คุณตองสวัสดีครับ
ไปค่ะถูกกินเฉยอ่ะ ว่ามาว่ามาวันนี้พี่อยากให้แบบหนูจุกเท่าไหร่เฉพาะดาวพี่อะ แบบ มันแบบอยากฟีลแบบแน่นอกอย่างเงี้ย <chuckles>
ไปเอา airdrop
อ้าว อันดับอยู่ที่ใด ไหนอะ
นูน
แต่ถือคานะแต่แบกกระสุน200นัดอะกระสุนคา เจอโคหกใจมาก
<laughs> เอามาสเปรย์เหรอ เอาคามาสเปรย์ทำเป็นเล่นไป
<laughs> เอาไม่เคย ไม่เจอดีสเปซคา
รู้แล้วเล่นอาร์คดีกว่า
มีสโคปแปดไหมนะ
ปืนออกไม่มีเลย
เป็นออกก็มาว่ะ
ปืนออกในตำนาน บอกเลยว่านิ่งกริบ
ใช่เหรอ นี่ไง ก็มีไอ้ตัวนี้ไง ธีรเดชครับหวังว่าไม่ใช่ลูกเพจคิมนะ
โดนโดน
M24 โอเคเหรอโอเคโอเค ตายหมดแล้วอะ ไม่ได้ยิงเหรอทุกคนจริงๆ ตายมีแผนแล้วเธอต้องปล่อยให้คิมตาย
อ้าวมันปีนไม่ได้แล้วว่ะ
วายเขาแก้บั๊กแล้วหรือเปล่านะ มีคนร้องแล้วหรือเปล่านะ มันนอกวงนะคิม
เฮ้ยมันปีนไม่ได้แล้วว่ะพี่
คิมคิมคน
ใช่ เห็นแหละ
ใช่คิม
โอ้โหเต็มตีเลย
กว่าคิมจะเห็นดูเลือดพี่
ข้างนอกละ
โหจะตาย
ขอร้องละปีนให้ผมดีโอ้
คิมถอยมาปีนข้างนอกไม่ได้เหรอ อืม
โอ้โหเกือบล่วงจะล่วง เขาหมดแล้ว ตีนี้หมดแล้ว <laughs> ปีนได้อยู่ เฮ้ยเขาชุบกันพี่ฝั่งเนี้ย แปลว่าคนอยู่นู่นหมดเลย วินาคิมก็มีคน
อ๋อ ใช่เขาเพิ่งลงมาเมื่อกี้คิม เหลืออีกตัวอยู่ฝั่งนู้น
ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่าโดนนะ เอาเรื่องอีกสอง
เสียงข้างหน้าบ้านนี่เหมือนกัน
หมดเหรอ
ไม่ข้างล่างบ้านข้างล่าง บ้านนี้
Watch out!
คิม
หึ
มีคนหมอบอยู่ข้างล่างบ้าน
อ๋อข้างบน เย้
โอ้โหดีนะ M24 เห็นไหมชำนาญ M24 จับแล้วไม่เคย้ได้ใช้
เย
วันคิวเนี่ยนะเกือบไม่มี damage คือไม่ได้ยิงเลยอะ
คิมก็แบบแทบไม่ได้ยิมกันเอ้ยทำไมเต้นไม่ได้ คือหย่อ
Oh my god อืม
ดาบหาย
ซื้อดาบมาแล้วเหรอ
เป็นท่า ดึง
ใครไม่รู้ว่าใช้ชื่อพรหับแอดมา
ดาบ <laughs>
ไม่ใช่ add มามันส่งคำเชิญมาใช่เหรอใช่ชื่อเหรอนี่ไงอะไรใครไม่รู้อ่ะ EBL พรทับ